สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมาธิการนะคะ วันนี้ค่ะพวกเรานะคะกรรมาธิการทุกๆท่านรวมถึงที่ปรึกษาทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องของร่างพรบฉบับนี้ พวกเรากรรมาธิการทุกท่านอยากจะขอส่งความห่วงใยนะคะ ไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ประสบอุทกภัย รวมถึงดินสไลด์ณเวลานี้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็ อาจจะผ่านในเรื่องของอุทกภัยไปบ้างบางส่วน แต่ตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือในเรื่องของดินสไลด์ในแต่ละอำเภอนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเราได้ประสบ ในปัญหาในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้นวันนี้ในฐานะทั้งประธานแล้วก็พวกเรากรรมาธิการทุกท่าน เราอยากจะขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จิตอาสา ทหาร ตำรวจ รวมถึงนะคะ โดยเฉพาะตชด327 ค่ะ ที่นำฮอนะคะ ขึ้นไปนำเอาทั้ง อาหาร ยา น้ำนะคะ รวมถึงปัจจัยต่างๆนะคะ ขึ้นไปให้พ่อแม่พี่น้องที่โดนดินสไลด์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เข้าทางภาคพื้นดินได้ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆค่ะ แล้วเนื่องจากว่าเราทำในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติในเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ค่ะดิฉันเชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมศักยภาพค่ะของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเราค่ะ ให้มีความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้ในอีกทางหนึ่งอย่างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในช่วงที่ประเทศเราเกิดภาวะภัยพิบัติแบบนี้ หรือต้องฟื้นฟูจากภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ได้ร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หลายจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องน้ำเครื่องมือต่างๆ ตามศักยภาพของชุมชนพี่น้องของเรา การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ในพื้นที่บ้านดอยแหลมอำเภอตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะ อีก 2 พื้นที่ 3 พื้นที่ที่พวกเราพี่น้องชาติพันธุ์นะคะ ก็ได้รวมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็อัปเดตที่สุดค่ะในวันนี้ค่ะ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอนะคะ บ้านดอยช้างป่าแป๋จังหวัดลำพูนค่ะ ได้ขนอุปกรณ์ทำความสะอาด แล้วก็อุปกรณ์ดับไฟป่าขึ้นไปช่วยนะคะ รวมถึงเครื่องเป่าลมเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ที่ได้รับผลกระทบในภัยพิบัติในจังหวัดเชียงราย แล้วก็ยังมีพี่น้องชาติพันธุ์อีกหลายชุมชนค่ะ ที่ช่วยระดมความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ได้รับภัยพิบัตินี้ ตัวอย่างเหล่านี้ค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่า ศักยภาพของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เราหากได้รับการคุ้มครองและส่งเสริม พวกเราจะสามารถเป็นหนึ่งมือหนึ่งไม้หนึ่งเรี่ยวหนึ่งแรงที่สำคัญในสังคมได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากความห่วงใยไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ คณะกรรมาธิการของพวกพรรคการเมืองและภาคประชาชนจำนวนทั้งหมด 42 ท่านนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราประชุมทั้งหมดอยู่ที่ 28 ครั้ง ซึ่งเป็นจำนวนครั้งที่ไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปและเราก็ได้คั้นเอา ตกผลึกจนถึงที่สุดแล้วนะคะในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะซึ่งการขับเคลื่อนนี้จะเป็นวาระที่สำคัญนะคะของประเทศไทยที่ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันถือเป็นความก้าวหน้าของประเทศไทยค่ะที่จะก้าวสู่สังคมพหุวัฒนธรรมที่โอบรับคนทุกกลุ่มทุกวัฒนธรรมได้อย่างเสมอภาคกัน ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเป็นการยกร่างขึ้นใหม่เป็นฉบับแรกทั้งฉบับโดยมีเจตนารมณ์ให้เป็นกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรมเพื่อคุ้มครองสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ให้สามารถดำรงวิถีชีวิตของตนได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนค่ะโดยกรรมาธิการเราได้นำร่างในทุกๆฉบับนะคะมาคั้นจนสะเด็ดน้ำโดยมีสาระสำคัญทั้งหมด6ประเด็น6ส่วนดังนี้นะคะในส่วนแรกค่ะส่วนที่1หลักพื้นฐานแห่งสิทธิและการคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์มีบทบัญญัติรับรองให้กลุ่มชาติพันธุ์มีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นนะคะสิทธิการได้รับการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยต้องไม่เหยียดหยามสร้างความเกลียดชังหรือเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ต่อกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ สิทธิทางวัฒนธรรมสิทธิในการจัดการศึกษาด้วยภาษาของตัวเองสิทธิในที่ดินทำกินและการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสิทธิในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและสวัสดิการสังคมที่มีคุณภาพอันนี้เรายกตัวอย่างเบื้องต้นในสิทธิที่เราได้พูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการค่ะส่วนที่2ค่ะกลไกการคุ้มค่ะเป็นกลไกระดับนโยบายโดยที่เรากำหนดให้มีคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานในส่วนกลไกระดับปฏิบัติการค่ะกำหนดให้มีคณะกรรมการมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการค่ะเฉพาะเรื่องที่มีปัญหาหรือมีประเด็นเกิดขึ้นมานะคะส่วนที่3ค่ะการจัดตั้งสภากลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทยเพื่อให้เป็นกลไกการมีส่วนร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะจะเป็นศูนย์ประสานงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความเข้าใจในระดับนโยบายแล้วก็ในระดับการขับเคลื่อนส่วนที่4ค่ะการจัดทำฐานข้อมูลวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์กลุ่มชาติพันธุ์ค่ะกำหนดให้มีการจัดทำฐานข้อมูลกลางของประเทศเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานประกอบการกำหนดนโยบายค่ะส่วนที่5ค่ะการจัดตั้งเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ซึ่ง ทางกรรมาธิการทุกท่านวันนี้พวกเรายืนยันนะคะ การกำหนดพื้นที่คุ้มครองไม่ใช่เป็นการให้สิทธิพิเศษแก่กลุ่มชาติพันธุ์ โดยการกำหนดพื้นที่นี้ค่ะจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างชุมชนและหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ซึ่งจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่แต่อย่างใด ส่วนที่ 6 ค่ะ บทกำหนดโทษค่ะ เรากำหนดไว้เพื่อคุ้มครองพี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเราไม่ให้โดนเหยียดหยาม สร้างความเกลียดชัง หรือเลือกปฏิบัติค่ะ ทางนี้ค่ะในการยกร่างพระราชบัญญัตินี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญมีเป้าหมายสำคัญในการเปลี่ยนพื้นที่ความเห็นต่าง ให้เป็นพื้นที่สร้างความสัมพันธ์ สานพลังสังคมพหุวัฒนธรรม ตามหลักสากลเป็นสำคัญ ซึ่งกรรมาธิการพวกเราทุกท่านค่ะ พร้อมที่จะชี้แจงต่อสภาในทุกๆประเด็น เพื่อให้ร่างพรบฉบับนี้เป็นก้าวแรกที่มั่นคงต่อพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเราทางประเทศค่ะท่านผู้การลองตอบท่านผู้การตอบให้ทางตัวแทนแล้วกัน
ก็ขออนุญาตนะคะ เรียนมั่นใจว่า ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติเข้าใจบริบทความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ความร่วมไม้ร่วมมือเรียนมองภาพว่าจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเราร่วมด้วยช่วยกัน เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้ท่านมั่นใจว่าทุกท่านจะเห็นด้วย อาจจะมีประเด็นที่ไม่เข้าใจบ้าง อาจจะซักถาม แต่ความคาดหวังของคณะกรรมาธิการของเราภายใต้ทุกท่านที่มาวันนี้ท่านมั่นใจเหลือเกินว่าทุกคนต้องได้รับความคุ้มครองหรือทุกคนต้องเห็นด้วยในสิ่งที่เขาต้องมีคำนึงซึ่งคำนึงพวกเราคำนึงเสมอว่าเขาพูดคำนึงให้พวกเราคณะกรรมาธิการทุกท่าน มีชีวิตแต่ไม่มีลมหายใจ วันนี้กรรมาธิการต่อลมหายใจให้กลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มแล้วค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านเห็นบนเวทีนะครับจะเห็นว่าในสัดส่วนของกรรมาธิการนั้นเนี่ยมีทั้งจากตัวแทนคณะรัฐมนตรีนะครับตัวแทนพรรคการเมืองและที่สำคัญก็คือพี่น้องชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในบริบททั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแน่นอนครับว่าความคาดหวังของเรานะครับเราคาดว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเราเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำนะครับแล้วก็จะมีการส่งให้ทางสภาเป็นผู้พิจารณานะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจรายงานแล้วก็ท่านประธานสภาก็จะเป็นผู้บรรจุวาระนะครับต้องนำเรียนเบื้องต้นนะครับว่าขณะนี้มีกฎหมายหลายฉบับที่มีการเสร็จพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของกระทรวงอุดมศึกษา4ฉบับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เรียกว่าประเทศนี้ไม่ตีเด็กนะครับแม้กระทั่งกฎหมายที่เมื่อเช้ามีการพิจารณาแต่ว่าอาจจะต้องถูกชะลอหรือถอนออกไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีการบรรจุกลับเข้ามาฉะนั้นเนี่ยลำดับของการพิจารณาจะต้องมีการพิจารณาต่อกันครับแต่ผมมั่นใจนะครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ การบรรจุวาระนั้นจะถูกบรรจุวาระในการประชุมครั้งถัดไปแน่นอนนะครับถ้าสัปดาห์หน้าไม่มีการประชุมร่วมก็จะอยู่ในวาระของสัปดาห์หน้านะครับแต่ถ้าสัปดาห์หน้ามีการประชุมร่วมรัฐสภาก็คาดว่าจะอยู่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับก็ต้องนำเรียนว่ามีข้อสงวนบางประการครับที่เพื่อนสมาชิกสงวนบางประเด็นไว้นะครับทั้งในเชิงเนื้อหาสาระและในเชิงเทคนิคทางกฎหมายนะครับซึ่งประเด็นเหล่านั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นครับว่ากรรมาธิการสภาได้เห็นว่าประเด็นหรือเหตุและผลที่เราผลักดันจนผ่านออกมาเป็นถ้อยคำที่อยู่ในแต่ละมาตรานั้นเป็นอย่างไรนะครับในชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ความตั้งใจของคณะรัฐมนตรีนะครับผมก็ต้องนำเรียนด้วยความชื่นชมนะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับท่านเองให้ความสำคัญและพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกๆนะครับท่านนายกแพทองธารชินวัตรผมมั่นใจท่านครับท่านให้ความสำคัญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านเดินทางไปที่หินลาดในนะครับจังหวัดเชียงรายซึ่งมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่นั่งที่เป็นกรรมาธิการเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังผมณขณะนี้ฉะนั้นเนี่ยในชั้นสภาผู้แทนราษฎรเรามั่นใจว่าจะผ่านทั้งวาระ2นะครับแล้วก็วาระ3นะครับแล้วเมื่อไปถึงวุฒิสภานะครับก็อาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการในส่วนของวุฒิสภาซึ่งก็ต้องมีสัดส่วนของพี่น้องชาติพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วผมเองก็มั่นใจกรรมาธิการเป็นเสียงเล็กๆครับที่ต้องส่งเสียงแล้วก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนให้ส่งเสียงช่วยเราในการทำความเข้าใจประเด็นเหล่านี้ซึ่งคนที่จะพูดเรื่องเหล่านี้ได้ชัดเจนนะครบถ้วนกว่าผมนะครับก็ต้องขออนุญาตอยากจะเรียนเชิญท่านศักดาแสนมี่นะครับในฐานะตัวแทนของพี่น้อง
สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเราเองก็ได้มีโอกาสผ่าน การพิจารณาความเห็นชอบตั้งแต่วาระที่1เนี่ยเราจะเห็นเสียงที่อภิปรายรวมทั้งให้การสนับสนุนการผลักดันกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดมี5ร่าง ซึ่งร่างของภาคประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เสนอเข้ามานะครับ ซึ่งในการพิจารณาณขณะนี้ถือว่าเป็นร่างกรรมาธิการที่มีการปรับปรุงแก้ไขให้อยู่ใน ที่มัดปุ๊กเรื่องความเห็นหลักการสาระสำคัญของทุกๆร่างเข้ามาอยู่ในร่างกรรมาธิการ ซึ่งเชื่อว่าทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับ รวมทั้งผู้ที่เป็นหน่วยงานให้การสนับสนุนมาต่อเนื่องเนี่ยก็จะให้การสนับสนุนในการผลักดันในวาระที่2ที่3นะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณนะครับที่เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการสนับสนุนการผลักดันกฎหมายครั้งนี้ตั้งแต่วาระแรกไปจนถึงในวาระที่2 3นี้ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าทางสสนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่ให้กำลังใจทั้งนอกวงเวทีกรรมาธิการ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปตามที่ท่านประธานกรรมาธิการได้เกริ่นไว้นะครับว่าจะมีกฎหมายส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตพวกเรานะครับ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยทำให้ประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่มีอารยะ แล้วก็เป็นประเทศที่สามารถที่จะขับเคลื่อนความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมวัฒนธรรมแบบไทยเราเนี่ยให้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติที่ยั่งยืนได้ครับ ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวฝากอาเอกปิดจบสวยๆ
นี้ และอาจจะเป็นคนที่รู้น้อยที่สุดในชุดนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนว่าผมได้ประสบการณ์ที่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจะภูมิใจได้ จากผลงานของคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้ เนื่องจากว่าในการเมืองเรามักจะมองไปที่ความขัดแย้งหรือความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่นานๆครั้งเราจะได้มองในสิ่งที่เป็นฉันทามตินะครับ ซึ่งฉันทามติที่สะท้อนโดยกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งเราหวังว่าจะเป็นกฎหมายต่อไปเนี่ย ก็คือความยอมรับในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความหลากหลายทางสังคม ซึ่งเดิมที ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนไม่ยอมรับได้มากถึงขนาดนั้น แล้วกลายเป็นปัญหาต่างๆผ่านมาเป็นนับร้อยปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราผ่านในวันนี้ไปจากขั้นของเรานะครับไปสู่วาระที่2และ3เนี่ย เราหวังว่าสิ่งนี้จะเริ่มต้นในการสร้างสังคมไทยยุคใหม่ ซึ่งทุกคนมองเห็น สิ่งที่มากไปกว่าตัวเองและคนที่อยู่รอบตัวแต่มองไปถึงคนที่อยู่ไกลออกไปซึ่งอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันเลยและอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลยในชีวิตแต่เราก็เผื่อแผ่เขาด้วยคิดถึงเขาด้วย ไม่ใช่ความสงสารแต่เป็นความเข้าใจและความนับถือและความยอมรับในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ผมคิดว่า งานของคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้ มีบทบาท กระจายกันไปในหมู่กรรมาธิการทุกท่าน แต่อยากจะขอชื่นชมท่านประธาน และท่านเลขานุการเป็นพิเศษ